ก็มีโจทย์เลขข้อหนึ่งนะคะ ถ้า x ต่อ y ต่อ z เท่ากับ สาม ต่อ สี่ ต่อ ห้า และ ห้า x ลบ ห้า y บวก เจ็ด z เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้ว x กำลังสองบวก y กำลังสองบวก z กำลังสองมีค่าเท่าไหร่นะคะ ข้อถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับอัตราส่วนเนี้ย ให้เรา ข้อนี้จะข้อจะไม่ได้ยากมากอ่ะสมมุติว่า เรากำหนดให้อัตราส่วนอันนึงเนี่ยมีค่าเท่ากับ a เป็นอัตราส่วนส่วนหนึ่งของอันนี้ แสดงว่า x จะมีค่าเท่ากับ สาม เอ y เท่ากับ สี่ เอ z เท่ากับ ห้า เอ เสร็จแล้วเราก็มาแทนในสมการนี้ดู จะได้ว่า ห้า คูณกับ สาม เอ ลบ ห้า คูณกับ สี่ เอ บวก เจ็ด คูณกับ ห้า เอ เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ จะได้ว่า สิบห้า เอ ลบ ยี่สิบ เอ บวก สามสิบห้า เอ เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ สามสิบ เอ เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ฉะนั้น a ของเราเท่ากับ สี่ เมื่อเราได้ a เท่ากับ สี่ แล้วเราก็ไปแทน อันนี้เลย ฉะนั้นเราจะได้ว่า x เท่ากับ สามคูณสี่ก็คือ สิบสอง y เท่ากับ สี่คูณสี่ก็คือ สิบหก z เท่ากับ ห้าคูณสี่ก็คือ ยี่สิบ ทีนี้โจทย์เขาถามว่า x กำลังสองบวก y กำลังสองบวก z กำลังสองเท่ากับเท่าไหร่ใช่ไหมคะ ฉะนั้นเราก็ตัวนี้มากำลังสองกัน x กำลังสองเท่ากับ สิบสองกำลังสองก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ y เท่ากับ สิบหกกำลังสอง สิบหกกำลัง y กำลังสองเท่ากับ สิบหกกำลังสอง สิบหกกำลังสองเท่ากับ สองร้อยห้าสิบหก z กำลังสองก็เท่ากับ ยี่สิบกำลังสองก็คือ สี่ร้อยเอาทั้งหมดมาบวกกันก็จะได้ แปดร้อย คำตอบก็คือ แปดร้อย ตอบข้ององู ข้อนี้เป็นข้อที่เวลาทำข้อสอบนะคะ พี่อยากให้น้องๆสแกนหาข้อสอบแบบ แบบนี้ดูก่อน คือข้อสอบที่มันเป็นแบบว่าไม่มีความซับซ้อนมาก เพราะว่าอย่างที่พี่ทำให้ดูใช้เวลาทำไม่ถึง สองนาทีน้องๆก็จะทำเสร็จแล้ว มันจะเป็นข้อที่ประหยัดเวลามากแล้วทำให้น้องๆเนี่ยสามารถไปทำโจทย์ข้ออื่นได้ แบบมีเวลาแบบไปทำโจทย์ข้ออื่นแบบไม่ไม่ต้องมาเสียเวลาทำโจทย์ข้อนี้นะคะ ก็ข้อนี้ก็จะใช้เวลาเร็วมากในการทำเดี๋ยวพี่จะทวนให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะ ก็ข้อนี้เขาบอกว่า x y z เป็นอัตราส่วน สาม ต่อ สี่ ต่อ ห้า แล้วก็ให้เงื่อนไขมาข้อนึง แล้วก็ถามว่า x กำลังสองบวก y กำลังสองบวก z กำลังสองมีค่าเท่าไหร่ แล้วก็สมมุติอัตราส่วนส่วนหนึ่งของ x y z ขึ้นมา เสร็จแล้วก็มาแทนในสมการเงื่อนไขที่เขาให้มา เมื่อหาคำตอบได้แล้วก็มาแทนค่า x y z แล้วก็หาคำตอบตามที่โจทย์บอกก็จะได้คำตอบก็คือข้ององู แปดร้อย ค่ะ